สถานการณ์ชายแดนยังคงไว้วางใจไม่ได้แบบสุดๆเลยนะครับวันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน หกแปด ครับเพจกองทัพบกทันกระแสเขาโพสต์บอกเลยว่าละครรีรันกัมพูชาเริ่มขึ้นแล้วเริ่มจากยั่วยุใช้โล่มนุษย์แอบเคลื่อนกำลังเชิญสื่อต่างประเทศเข้าพื้นที่เตรียมฟ้องนานาชาติว่าถูกกระทำไทยรู้ทันก็ขอความร่วมมือไทยยึดสันติวิธีหลักเจรจามาตลอดการเจรจากับนานาชาติเรื่องนี้เป็นสิ่งจำเป็นงดการโพสต์การถ่ายภาพการให้ข้อมูลที่มีผลเสียต่อสถานการณ์คนไทยใจเย็นครับขอให้เชื่อมั่นว่าพี่น้องทหารพร้อมปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างสุดความสามารถแล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อคืนที่ผ่านมารอยต่อ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า กันยายน หกแปด นะครับทางเพจก็โพสต์บอกว่ากัมพูชายั่วยุตลอดคืนพื้นที่กองทัพภาคที่สองมีทั้งเสียงปืนมีเสียงระเบิดพบการเข้าใกล้ลวดหนามและยิงเช็คระยะกัมพูชาละเมิดข้อตกลงและแสดงการเป็นปรปักษ์ครับส่วนการประชุมของ อาร์ บี ซี ในพื้นที่ภาคที่หนึ่งที่เลื่อนออกไปนั้นล่าสุดนี้ครับผู้บัญชาการกองกำลังบุรพาก็บอกว่าขอให้เชื่อมั่นเราตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นกำลังทั้งหมดเตรียมรองรับสถานการณ์มาตรการการผลักดันพร้อมตลอดรอสถานการณ์ที่เหมาะสมถึงเวลาปฏิบัติแน่นี่ก็คือท่าทีล่าสุดจากทางกองทัพภาคที่หนึ่งในการดูแลพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านหนองย่าแก้วและบ้านหนองจานนะครับ